สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel PEEPO PLUS โอเค ส่วนในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะคะ เหตุผลที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง WISH เนี่ยไปไม่ถึงดาว ก็คือเรียกว่าขาดทุนเลยก็ได้ค่ะสำหรับตอนนี้ เพราะว่ามีรายงานล่าสุดนะคะ รายงานว่าภาพยนตร์ WISH พรมหัศจรรย์เนี่ยกวาดรายได้ไปเพียง 80 กว่าล้านเหรียญเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็นับว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ประมาณหนึ่งเลยเนาะ ด้วยความที่มันถูกเคลมว่าเป็นภาพยนตร์ฉลองครบรอบ100 ปีอ่ะแล้วก็มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการสมกับคำว่า100 ปีเท่าไหร่ มันก็เลยเป็นเหตุผลนะคะ แล้วก็ยังมีเหตุผลอีกมากมายล้านแปดเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะพี่โป้หยิบยกมาเพียง 5 เหตุผลหลักๆ เท่านั้นค่ะ ที่ทำให้ WISH พรมหัศจรรย์นะคะ ไปไม่ถึงฝั่งฝันค่ะ จะมีอะไรบ้างไปฟังกันเลย
1. เนื้อเรื่องที่เรียบง่ายเกินไปสไตล์ดิสนีย์ดั้งเดิม หากใครได้ไปรับชมมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เดินเรื่องแบบเส้นตรงที่ตรงจริงๆ เรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน ถึงแม้ว่าจะจัดอยู่ในโหมดของความสนุกเพลิดเพลิน แต่ก็ไม่มี power มากพอที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นตัวแทนของหนังฉลองครบรอบ100 ปีของดิสนีย์ ซึ่งหากเทียบความยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย Once Upon a Studio ภาพยนตร์แอนิเมชันขนาดสั้นที่ลงสตรีมมิ่งทาง Disney Plus ทำได้ดีกว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าความตั้งใจของทีมงานผู้สร้างต้องการที่จะให้เราหวนนึกถึงวันวานของดิสนีย์ แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นอะไรที่เก่า ไร้ลูกเล่นเหมือนหมดมุกทำหนังอะไรเทือกนั้นเลยก็ว่าได้ 2. ตัวละครที่ไม่มีเสน่ห์ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะว่าการที่มีตัวละครสาวผิวดำผิวสีถัก dreadlock มาเป็นตัวเอก แล้วจะทำให้ตัวละครเนี่ยไร้เสน่ห์ไม่เลยค่ะ จริงๆแล้วอาชาเนี่ยเป็นตัวละครที่จัดว่าสวย และน่ารักมากพอที่จะเป็นตัวแทนของชาวผิวสีผิวดำแต่ทว่า character ของนางนั้นเหมือนเอาตัวละครอื่นๆของดิสนีย์ทางฝั่งเจ้าหญิงเนี่ยมายำๆรวมกันจนเกิดเป็นอาชา ทั้งดีไซน์ตัวละครที่ดูเป็นการ Copy Paste และปรับเปลี่ยนนิดหน่อย หรือเสื้อผ้าหน้าผมที่คล้ายกับตัวละครจากเรื่องอื่นๆ ไหนจะลักษณะนิสัยที่ดูแล้วไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นตัวของนางเลย มันมีเงาคนอื่นในตัวนางตลอด อาชาจึงเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผู้ชมไม่น่าจะจดจำได้เทียบเท่ากับตัวละครอื่นๆที่เคยมีมา หากแต่ตัวละครที่ได้ซีนใหญ่ไปเต็มๆ และจะกลายเป็นที่จดจำนั่นก็คงจะเป็นราชาแมกนิฟิโกที่หล่อและเซลมากๆสำหรับกระเทยสาวเล็กสาวใหญ่ที่เทใจกันให้หมด ไหนจะน้องดาวที่น่ารักแบบสุดๆ เรียกได้ว่าอาชาถึงแม้จะมีซีนเยอะ แต่ชีก็จมไปเลยทีเดียว 3. Easter egg ที่เอาใจแฟนดิสนีย์มากเกินไป จุดนี้เนี่ยเหมือนดาบสองคมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการใส่ Easter egg แบบจุกๆในเรื่องเนี่ยมันตอบโจทย์แฟนดิสนีย์มาก และทำให้อิ่มเอมใจแบบสุดๆก็จริง แต่อีกมุมนั้นก็เป็นดาบที่ทิ่มแทงหนังเรื่องนี้ เพราะมันเหมือนเป็นหนังที่ทำมาเพื่อแฟนดิสนีย์เพียงเท่านั้น ผู้ชมที่ไม่ใช่คอดิสนีย์ต่างไม่ได้ปลาบปลื้มหรือประทับใจอะไรมากมาย แม้แต่แฟนดิสนีย์บางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกประทับใจอะไรใน Easter egg นั้นเลย จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เรื่องนี้นั้นไม่ถูกรีวิวที่ดีนัก จนผู้ชมเลือกที่จะไม่เข้าไปชมในโรงภาพยนตร์กัน บางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าเป็นหนังที่เหมาะกับการจะลงสตรีมมิ่งมากกว่าส่งฉายโรงเสียด้วยซ้ำ 4. เพลงที่ไม่ดึงดูดสำหรับเพลงเนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์ของดิสนีย์มากๆเลยนะคะ แต่ในเรื่องนี้เนี่ยกลับทำได้ไม่ค่อยดีนัก ด้านเพลงหลักอย่าง This Wish หรือชื่อไทยพรที่ดี ที่ฟังแล้วเนี่ยมันช่างแปลกหูเหลือเกิน เหมือนจะติดหูนะคะ แต่บาร์มันดันไม่ถึงซะอย่างนั้น ทุกอย่างมันดูกึ่งๆกลางๆไปหมด บางท่อนกำลังจะบิวเราให้ไปถึงจุดพีคละ แต่อยู่ดีๆ ก็โดนทุบหัวกลับมาดำดิ่งซะอย่างนั้น ต่างจากเพลงแอนิเมชันเรื่องอื่นๆ ที่ทุกๆคนฟังแล้วเนี่ยอยากกลับมาฟังซ้ำแบบไม่มีสะดุดเสียเหลือเกิน 5. หนังทั้งเรื่องไม่มีแรงดึงดูดผู้ชมมากพอ อันนี้เป็นข้อสรุปสั้นๆเลยนะคะ องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยไม่มีแรงดึงดูดมากพอที่จะทำให้ผู้ชมนั้นซื้อเรื่องนี้ เพราะว่าจาก trailer ที่ปล่อยออกมา ผู้ชมก็แทบจะเทกระจาดกันแล้ว บางทีเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่โดนเคลมว่าน่าผิดหวังหรือเฉยๆขนาดนี้ ถ้าไม่มี keyword หนังฉลองครบรอบ100 ปีของดิสนีย์ ซึ่งจริงแท้แน่นอนค่ะ100 ปีที่ว่าเนี่ยทุกคนกำลังจะมองหาความยิ่งใหญ่อลังการสร้างประวัติศาสตร์เหมือน Avengers Infinity War และ Endgame เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่หลายคนค่อนข้างผิดหวังค่ะ แม้แต่แฟนดิสนีย์บางส่วนเองก็ยังรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเบาไป ถึงแม้ว่า Easter egg ในเรื่องเนี่ยจะจุกมาก แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะเป็นหนังฉลองครบรอบ100 ปี ถ้าบอกว่า Once Upon a Studio เนี่ยเป็นหนังครบรอบ100 ปีนะคะ ยังจะดูมีความเป็นไปได้มากกว่าอีก
จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 เหตุผลที่ทำให้ Wish เนี่ยไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นเหมือนกันไหมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แต่ส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าเราชอบนะ เรายกให้เป็นแอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ชอบในปีนี้ แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าด้วยความที่มันถูกเคลมว่าเป็นภาพยนตร์100 ปีอ่ะมันก็เลยแบบคำว่า100 ปีอ่ะทุกคนบาร์มันสูงมากเลยนะแล้วพอมาเจอ Wish เข้าไปเนี่ยมันก็กลายเป็นผิดหวังกันไปทั่วหน้าเลย เพราะฉะนั้นเอาจริงๆ Wish เนี่ยพี่โป้ว่ามันมาผิดจังหวะไปหน่อย ถ้าเกิดว่าน้องมา เร็วกว่านี้หรือว่าช้ากว่านี้อีกสักนิดหนึ่งแล้วก็ไม่ถูกเคลมว่าเป็นภาพยนตร์100 ปีเนี่ยน้องจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่านี้แน่นอนค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO PLUS กันนะคะ ส่วนใครที่อยากเห็นคลิปแบบไหนอยากฟัง Peepo เล่าถึงเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาขอกันได้เลยค่ะ ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนเคยขอเนี่ย Peepo กำลังร่ายเรียงเพื่อเริ่มทำแล้วนะคะ เยอะมากแล้วฉันไม่ได้ทำให้ทุกคนสักทีแต่ตอนนี้มีเวลาพร้อมทำแล้ว เพราะงั้นอยากฟังอะไรอยากให้ Peepo เอาอะไรมาวิเคราะห์ มาเล่ามาพูดคุยมาเจาะรายละเอียด fun fact อะไรต่างๆคอมเมนต์เข้ามาขอกันได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ คลิปทั้งหมดที่ Peepo เคยทำมานะคะ จิ้มเข้าไปดูเลย เพิ่มยอดให้กันหน่อยนะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย